ฉันทำให้กิลโกรธซะแล้วสิ ตระกูลดยุคคอเรสันเป็นญาติห่างๆของตระกูลดยุคซิลวี่ พวกเขามีลูกชายทั้งหมดสามคน พี่คนโตทั้งสองคนนั้นโดดเด่นกว่า และมีความสามารถที่หลากหลาย คาดการณ์กันว่าไม่คนใดก็คนหนึ่งจะได้เป็นผู้นำตระกูลคนต่อไป พ่อแม่ของพวกเขาต่างชื่นชมพี่ชายทั้งสองคนมาก และเพื่อทำให้แน่ใจว่าได้ให้ความรักต่อพวกเขาอย่างเพียงพอแล้ว จึงเฝ้าคอยประคบประหงมแต่พวกเขา ในทางกลับกัน กิลเบิร์ตที่เป็นน้องคนสุดท้องกลับถูกมองว่าเป็นของเหลือเดนของพี่ชายทั้งสอง และถูกเลี้ยงดูมาอย่างทิ้งๆขว้างๆ ห้องนอนของเขานั้นถูกแยกออกห่างจากตัวบ้าน และพ่อแม่ของเขาก็มาเยี่ยมเขาเพียงเดือนละครั้งเท่านั้น แม่ของเขานั้นไม่เคยสนใจเขาเลย กิลเบิร์ตถูกทิ้งให้คนรับใช้เลี้ยงดูมาโดยตลอด พวกเขานั้นเป็นครอบครัว แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนกับไม่ใช่ และนี่แหละก็คือจุดยืนที่กิลเบิร์ตคอเรสันคนนั้นต้องยืนอยู่ตลอดมา และในช่วงเวลาที่กิลเบิร์ตกำลังตกอยู่ในความสิ้นหวังนั่นเอง ตระกูลดยุคซิลวี่ก็ได้ประกาศหาเด็กมารับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมพอดี ตระกูลซิลวี่นั้นมีลูกสาวอยู่แล้วคนหนึ่ง เธออายุได้ห้าขวบ แต่ดูเหมือนพวกเขาจะยังคงเป็นกังวลอยู่ เนื่องจากยังไม่มีลูกชาย เพราะตามประเพณีเดิมแล้ว ลูกชายเท่านั้นที่จะได้รับตำแหน่งเป็นผู้สืบทอดตระกูล ดังนั้นทำให้ตระกูลคอเรสันที่มีลูกชายถึงสามคนนั้นจึงได้ถูกรับเลือก ในตอนแรกพวกเขาตัดสินใจให้ลูกชายคนที่สองไป และถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เขาก็จะกลายเป็นผู้นำของตระกูลซิลวี่ได้ แต่อย่างไรก็ตามนายหญิงของตระกูลซิลวี่อายุยังน้อย และถ้าหากเธอได้ให้กำเนิดลูกชายคนที่สองแก่ตระกูลซิลวี่ขึ้นมา ลูกชายบุญธรรมที่รับเข้ามาก็จะกลายเป็นหมาหัวเน่า และถูกปฏิบัติอย่างเย็นชา หรือถูกละเลยไปเลยก็ได้ จากข้อกังวลทั้งหมดเหล่านี้ กิลเบิร์ตจึงถูกเลือกให้เป็น เด็กดีที่อาจจะถูกละเลยคนนั้น จนกระทั่งในวันที่ออกเดินทาง ก็ยังไม่มีใครเลยสักคนมาส่งกิลเบิร์ต นี่ ฉันโดนทิ้งงั้นเหรอ
ขอให้คุณชายเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอให้คุณชายเดินทางปลอดภัยค่ะ ตระกูลซิลวี่ที่รับเลี้ยงเขานั้น ออกมาทักทายเขาอย่างร่าเริง มันเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมาก มาแล้ว ขอบคุณที่มานะจ๊ะ โดยเฉพาะเซซิเลียที่กำลังจะกลายมาเป็นพี่สาวของเขาในไม่ช้า ในที่สุดฉันก็มีน้องชายแล้ว มาเล่นด้วยกันบ่อยๆเลยนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันก็เป็นพี่สาวของนายแล้ว นายสามารถปรึกษาฉันได้ทุกเรื่องเลย <laughs> โอเค พี่สาว ในตอนแรกกิลเบิร์ตไม่ค่อยชอบเซซิเลียเท่าไหร่ อันที่จริงแล้วเขาเกลียดเธอ เขาเกลียดเธอมาก เพราะว่าเธอนั้นเป็นที่รักของพ่อแม่ เสมือนเป็นสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับพวกเขา ทั้งๆที่เธอนั้นก็ไม่สามารถสืบทอดเป็นผู้นำตระกูลได้เหมือนอย่างเขาด้วยซ้ำ ทั้งที่พวกเราก็เป็นทายาทที่ไร้ประโยชน์เหมือนกันแท้ๆ แต่ทำไมมันต่างกันจัง <laughs> กิลจ๋า หลังจากที่เขาเข้ามาอยู่ในตระกูลซิลวี่ นั่นก็เป็นสิ่งที่เขาคิดมาโดยตลอด ครึ่งปีหลังจากที่เขาได้ชีวิตใหม่ กิลเบิร์ตก็ล้มป่วยลง อันที่จริงร่างกายของเขาอ่อนแอมาตั้งแต่แรกแล้ว เขามักจะป่วยอยู่เสมอ เมื่อตอนที่เขายังอยู่กับครอบครัวคอเรสัน อีกแล้วเหรอ น่าสมเพชจัง เป็นเด็กที่ยุ่งยากอะไรเช่นนี้ กิล นายเป็นยังไงบ้างอะ นี่ เธออีกแล้วเหรอ มาแล้วมาอีก มาแล้วมาอีก มาอะไรอยู่ได้ทุกๆวันน่ะ น่ารำคาญชะมัด อืมอืม อืม เออ ฮะ ไม่นะ <laughs> อาหารมันแล้ว นายต้องหิวแล้วใช่ไหม ฮะ เธอทำให้เรื่องมันแย่ลงกว่าเดิม ถ้าเธอไม่ถนัดก็ไม่เห็นต้องทำเลยก็ได้นี่ ทำไมกันล่ะ ฮะ ฉันเข้าใจละ เธอคงกำลังเล่นบ้านตุ๊กตา และฉันก็เป็นตุ๊กตาที่เธอเล่น มันคงสนุกมากเลยสินะ เอาล่ะกิล อ้ามนะ อ้าม ถ้าฉันไล่เธอออกจากห้องตอนนี้แล้วก็ ที่ของฉันที่นี่ก็คงจะหายไปด้วย เออ ขอบคุณนะ พี่สาว วันต่อมา กิล วันต่อมา มีปลาทู มีปลาทู มีปลาทูคาบไปให้แมว แล้ววันต่อต่อมา และแล้วเจ้าชายกับเจ้าหญิงก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ฉันจะกลับแล้วนะ นายอยากได้อะไรอีกไหมฮะ อืม ไม่เป็นไร มันก็เกิดขึ้นตลอดเวลานั่นแหละ ฉันไม่มีเวลามาดูแลเขาหรอกนะ ไม่ต้องสนใจเขาหรอก ปล่อยเขาไว้คนเดียวแบบนั้นแหละ แม่ แม่ อ่า ฝัน ฝันไปเหรอ ฮะ